พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย ขอแสดงความยินดีกับด้อมส้มทั้งหลายนะครับ ซึ่งคุณพิธาก็ได้กลับมาเป็นสส แล้ว เราก็ขอแสดงความเสียใจกับสลิ่มทั้งหลาย เช่นกันนะครับที่ คุณพิธา ไม่ผิดนะครับกรณีที่โดนเอาไปดองไว้6 เดือน 6 เดือนเต็มๆของการเป็นสสของคุณพิธา ภาพของคุณพิธา ประกาศอำลา เพื่อนๆสมาชิก ในสภา แล้วก็เดินออกจากสภาไป เป็นภาพซึ่งเศร้าใจ สำหรับคนที่ หลงรัก พรรคก้าวไกลคนที่หลงรักคุณพิธา หลังจากนั้นคุณพิธาก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ครับก็ออกเดินสาย ทั่วประเทศเลยหลายคนก็ไปปรามาสว่าเป็นนายกรถแห่ ก็คือสนุกปากกันแหละครับ หลายคนก็ไปโจมตีไปด่านู่นด่านี่ ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เขากลับมาแล้ว แล้วเขากลับมาทำหน้าที่สส ผมก็อยากจะถามว่าใครรับผิดชอบการที่คนคนหนึ่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไป6 เดือนแล้วก็ยังได้รับเงินเดือนเต็มนะครับ ได้รับเงินเดือนนะ ต้องจ่ายเงินเดือนเขาย้อนหลังหรือเปล่าหรือเขารับอยู่ไม่รู้อันนี้ไม่ค่อยรู้รายละเอียด นะ แล้วใครจะรับผิดชอบ การที่สั่งเขาหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็หยุดวันนั้นเลยอ่ะ เร็วมากทำงานเร็วมาก นะ ก็ตอนนี้ก็อยากจะฟังเสียงของกกต.ที่จะออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรออกมายอมรับความผิดอย่างไรออกมาชี้แจงอย่างไรนะครับ หลังจากนี้ เดี๋ยวคุณชัยธวัฒน์ก็จะต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็คุณพิธาก็กลับไปเป็นหัวหน้าพรรค ตามเดิมแล้วก็ถือโอกาสเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคเพราะว่าท่านหัวหน้าพรรคลาออกทุกตำแหน่งก็ ออกไปด้วยโดยปริยาย และหลังจากที่คุณพิธากลับมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล คุณพิธาก็จะได้รับแต่งตั้ง เป็น ผู้นำฝ่ายค้าน นะครับผม ก็ต้องปลดคุณชัยธวัฒน์ออกแล้วก็แต่งตั้งคุณพิธาขึ้นมาแทน ก็ซ้อมไว้ก่อน เป็นผู้นำฝ่ายค้านไว้ก่อน สมัยหน้า ค่อยเป็นนายกรัฐมนตรี นะ แล้วไงต่อวันที่31นี้ว่ายังไงล่ะ 31 นี้ คุณพิธาก็ชนะอยู่ดีครับ ถ้าเกิดกรณีของคุณพิธาแพ้ พรรคก้าวไกลต้องถูกยุบ กรณีของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม พรรคไทยภักดีก็ต้องถูกยุบเช่นกันเพราะคล้ายกันมากเลยไปเกี่ยวกับ112ไปเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วก็จะมีหลายพรรคที่จะโดนยุบไปด้วย แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปยุบพรรคก้าวไกลและไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปตัดสินว่า นโยบายของพรรคก้าวไกลนี้ผิด เพราะว่ามันยังไม่เกิดไงเหตุมันยังไม่เกิดอ่ะ ยังไม่ได้มีการแก้กฎหมาย ยังไม่ได้นับหนึ่งเลยว่าอย่างนั้นเถอะ ยังเลยอ่ะ แล้วมันจะผิดได้อย่างไรนะครับ ศาลท่านก็คงจะตัดสินตามเนื้อผ้านะครับคงไม่มีใครสั่งการเข้าได้หรอก นะ คราวนี้ก็เป็นที่ฮือฮาเป็นที่หวือหวาเป็นที่ สนุก ขึ้นมาอีกเมื่อเรามีหัวหน้าพรรคตัวจริงเรามีผู้นำฝ่ายค้านตัวจริงก็คือคุณพิธา นะครับ ตอนที่คุณพิธาออกมาจากศาลรัฐธรรมนูญโอ้โห แฟนคลับเฮสนั่นสร้างความสุขใจ ให้กับแฟนคลับอีกครั้งหนึ่ง นะแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาแถลง ออกมาผมก็ถือว่าเป็นชัยชนะของพรรคก้าวไกลไปอีกขั้นหนึ่ง นะ เพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อมั่นในศาลรัฐธรรมนูญแล้ว เราก็จะไปเชื่อมั่น กระบวนการยุติธรรมได้อย่างไรศาลเขาต้องตัดสินตามเนื้อผ้านะครับผม เรายังไงต่อ เราก็ไม่ยังไงต่อหรอกครับแล้วก็จะเกิดความสนุกสนานเกิดความมันในอารมณ์ต่อเราจะเห็นคุณพิธาอภิปราย ในสภาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีการ อาจจะ อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เดี๋ยวปล่อยให้สวก็ทำหน้าที่ไปก่อน เดี๋ยวสวเขาก็จะมีการอภิปรายโดยที่ไม่มีการลงมติก็คือได้ด่า นายกฟรีๆได้ด่ารัฐมนตรีฟรีๆได้ด่ารัฐบาลฟรีๆสวทั้งหลายก็รับฝีปากไว้ก็แล้วกันก็ไม่ได้เป็นสิ่งเสียหายอะไรหรอกครับ ก็ด่าก็ด่ามาวิพากษ์วิจารณ์ก็วิพากษ์วิจารณ์มามันเป็นผลดีกับรัฐบาลซะด้วยซ้ำไป จะได้ชี้แจงเรื่องราวต่างๆในสภาผู้แทนราษฎร ให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังถ้าเราทำงานจริง เราไม่มีนอกมีในเราไม่มีผลประโยชน์ ลุยกันไปเลยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับในการอภิปรายแต่ละครั้ง แล้วผมก็รู้สึกดีใจไปด้วยนะไม่รู้เป็นยังไง เขาคงจะคิดว่าผมเป็นด้อมส้มมั้ง ดีใจไปด้วยจริงๆถ้าเกิดว่าคุณพิธา โดนตัดสิทธิ์จริงๆผมก็ว่าน่าจะเสียใจ น่าจะเศร้าใจเพราะว่า อยู่ไปตัดสิทธิ์เขาได้ยังไงวะ การเป็นสส แล้วก็เขาไม่ได้ทำผิดอะไรอ่ะ แล้วก็ iTV มันก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรอ่ะ มันก็ ไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหายอะไร นะเราก็ต้อง ดูในหลักรัฐศาสตร์ดีกว่า บางทีหลักนิติศาสตร์มันก็ ไม่ถูกที่ถูกเวลา เหมือนกันก็มาผสมผสานกันระหว่างนิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์นะครับผม นั่นก็เป็นทางออกในด้านการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็น ว่ากระบวนความยุติธรรมได้เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้น ทำหน้าที่ ตามกฎบทกฎหมายอย่างดีแต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยไปเข้าข้าง พิธานี่ว่ามันต้องตัดสิทธิ์แต่ไม่ต้องผิดสิวะ ก็ว่ากันไปนะครับผมถ้าเราดึงตัวออกมาแล้วเราอย่ามี ความอคติ ใดๆ หรือความชื่นชมชื่นชอบใดๆ สำหรับคุณพิธาสำหรับพรรคก้าวไกล เราก็จะแสดงความคิดเห็น อย่าง เป็นธรรม นะครับผม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม มาซื้อหนังสือผมดีกว่าครับคาถาตำราพลิกชีวิตเล่มนี้ผมเอาประสบการณ์ล้วนๆใส่เข้าไปในนี้ เลยนะครับหลังจากที่ผม หมดเนื้อหมดตัวในช่วงโควิด ได้ยินเสียงโทรศัพท์และประสาทหลอนเพราะว่ามันมีแต่คนโทรมาทวงหนี้ มีมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านแล้วประสาทหลอนไม่รู้มันจะมาตัดน้ำตัดไฟเราหรือเปล่าเพราะไม่ได้จ่าย2 เดือน 3 เดือนเท่านั้นเอง นะเราก็ใช้วิธีสร้างศรัทธาขึ้นมาด้วยการอ่าน ปฏิบัติตามที่ผมเขียนไปหนังสือเล่มนี้แล้วเมื่อจิตใจเราพอง จิตใจเราไม่ตกเราก็จะมีสมองก็จะโปร่งมันก็สามารถทำ อะไรได้ ดังใจหมายจากลบสู่ล้านครับหนังสือเล่มนี้290 บาทครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับผม แล้วก็ ติดต่อผมได้3ช่องทางทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับพระนางพญาสยามนะครับอาจารย์จ้ำศรีบูรพาอาจารย์ผมเจ้าสำนักศรีบูรพาที่ระยองนะครับกับผมร่วมกันสร้างปลุกเสก3วาระวัดราชบูรณะวัด นางพญาแล้วก็วัดราชมณฑปนะครับให้บูชา290 บาท เช่นกันสำหรับนางพญา เท่านั้น อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยแล้วก็สั่งซื้อสินค้า ด้วยนะครับ สุดท้ายก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า อย่าไปอิน กันให้มากมายเลย นะครับในเรื่องการเมืองรักก็รักได้ แต่ก็อย่าไป หมกมุ่นกันให้มากเพราะว่าบางครั้ง เราทะเลาะเบาะแว้งกับพรรคพวกในเรื่องการเมืองน่ะ ด่าคุณพิธา ชมคุณพิธาด่ากันไปด่ากันมาทะเลาะกันกระทืบกันโดยที่คุณพิธาเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเราด้วยเลยครับผมวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านขอให้ท่านมีความสุขครับ แล้วก็ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้